สวัสดีค่ะ ดาวธันวรินทร์ค่ะ ปกติเราก็เป็นนักไตรกีฬาค่ะ ถ้าไม่ปกติก็ต้องไปหาหมอเนอะเฮ้ <laughs> ตลกปะวะ ปกติเนี่ยเราก็ต้องซ้อมออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานว่ายน้ำแล้วก็วิ่งนะคะ หลังจากปั่นเสร็จซ้อมเสร็จเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็หายน้ำมากสำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะไปดื่มชากาแฟนะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสดชื่นขึ้น แต่สำหรับดาวนั้นวันนี้ดาวมีเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าดาวจะทำมาเป็นสมูทตี้พญานาคค่ะ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มจากแอปเปิลเขียวนะคะหนึ่งถ้วยล้างและแช่น้ำเกลือให้สะอาดเพื่อจะให้แอปเปิลขาวจั่วหน้าเจี๊ยะอย่างนี้นะคะ ตามมาด้วยสับปะรดอีกหนึ่งถ้วยค่ะ และแครอทครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อความเย็นสดชื่นใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ และส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคขวดสีขาวค่ะ และเขามีส่วนประกอบของกระชายดำคำฝอย อบเชย มะขามป้อม และชะเอมค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีส่วนผสมของกัวรานาที่เป็นคาเฟอีนจากธรรมชาติด้วยค่ะ เนียนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่แก้วกันค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคนะคะหนึ่งขวดให้พลังงานเพียง ห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้น หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ หรือสั่งได้ทาง ไลน์ แอดพญานาค พญานาคยกลังส่งพลังถึงบ้าน สดชื่นแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะ นี่ค่ะพญานาคสมูทตี้สูตรของดาวนะคะ แล้วพญานาคสูตรไหนสไตล์คุณล่ะ แชร์มาเยอะๆนะคะ